อันนี้ไม่ต้องลุ้นกลับมาแน่นอนเพราะว่าสำเร็จมหาศาลครับผมกำลังหมายถึงภาพยนตร์เรื่อง Dune นั่นเอง ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับว่า Dune Part Three จะ เข้าเกียร์หนึ่งเดินหน้าอย่างเต็มตัวแล้วแต่ว่ารายได้ที่เกิดขึ้นเนี่ยผมว่าการันตีครับว่า Dune ภาคสามหรือว่า Dune ที่มาจากเล่มที่สองเนี่ยที่มีชื่อว่า Dune Messiah เนี่ยกลับมาแน่นอนครับเพราะว่า Dune ประสบความสำเร็จมากทำรายได้มหาศาลทำรายได้เปิดตัวก็เยอะแล้วณวันนี้ทั่วโลกเลยห้าร้อยล้านไปเรียบร้อยแล้ว หนังใช้ทุนประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบล้านนะครับ แล้วก็นักเขาเรียกว่านักบ็อกออฟฟิศวิทยาเนี่ยเขาบอกว่าคาดคะเนแล้ว Dune อาจจะไปถึงเจ็ดร้อยหรือว่าอาจจะไปไกลถึงเก้าร้อยเลยก็เป็นไปได้เพราะว่าพัฒนาการของบ็อกออฟฟิศของ Dune เนี่ยมันดูแล้วคล้ายๆกับสิ่งที่ออปเพนไฮเมอร์ทำได้นะครับรอดูต่อไปกันแล้วกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ Dune เนี่ยมันดูจะยืนโรงนานครับมันดูจะยืนโรงนานรอดูก็แล้วกัน หนึ่งสิ่งที่พอ Dune ประกาศว่าไม่ใช่ประกาศเพราะมีข่าวว่า Dune น่าจะขยับขยายไปภาคต่อทันทีหนึ่งคนที่ทุกคนถามถึงก็คือ โอเค เราเห็นในบทสรุปเนาะ โอเคบ้านฮักโคแนนไปหมดละ ตาย ไอ้สามคนตายหมดทั้งไอ้บารอนไอ้เฟสราท่าและไอ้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 รับบานเรียบร้อยเสร็จมากองดองไปหมดแล้ว ชานี่ขี่ ชายอาวุธหนีพอไปเพราะว่างอนไอ้พออาทูดิสแต่งงานกับเจ้าหญิงอิรูลานสติลกาก็ <laughs> ลิซาร์ดอัลกาอีบคลั่งมากเอ่อเลดี้เจสสิก้าก็กลายเป็นกลายเป็น Mother Raven ของพวกเฟรแมนอย่างเต็มตัวมีใครอีก หมดแล้วเท่านี้ แต่คนที่คนแต่หนึ่งตัวละครที่คนถามถึงตลอดเวลาก็คือ แล้วทีนี้พี่เขาจะได้กลับมาไหมผมหมายถึงพี่ DuncanIdaho ครับ DuncanIdaho นะครับคือตัวละครของ Jason Mamoa ครับตอนแรกผมก็ไม่รู้จักผมไม่ได้เป็นแฟนหนังดูและไม่ได้เป็นแฟนนิยายดูนเนาะ เออแฟนๆดูนเขาอธิบายผมแบบนี้ครับเขาบอกว่าถ้าจะเปรียบเทียบกับ Star Wars DuncanIdaho ก็คือ ก็คือฮานโซโลของดูน คือพระเอกไหมไม่ใช่แต่เป็นแบบว่าตัวหล่อเป็นตัวขวัญใจตัวเก่งตัวเท่ พอไปดู Dune part แรกนะครับที่ฉายอ่ะเอา ไอ้ไอดาโฮตายเร็วจังไม่ถือว่า spoil แล้วเนาะ ไอ้ไอดาโฮมาปกป้องเลดี้เจสสิก้ากับพออาทูดิสในการโดนโจมตีจากไอ้พวกทหารซาดูคาแล้วเหลือมันคนเดียวนะครับแล้วมันก็ ลุยกับซาดูคาแล้วฆ่าไปเยอะเหมือนกันนะแต่สุดท้ายก็เอาไม่อยู่ครับไอดาโฮจะเก่งขนาดไหนแต่ซาดูคามาเป็นฝูงก็เอาไม่อยู่ครับแต่ล่าสุด Jason Mamoa ออกมาให้สัมภาษณ์เรียบร้อยแล้วครับเกี่ยวกับการกลับมารับบทบาทเดิมในภาพยนตร์เรื่องดูนแม้จะใช้คำว่ารับบทบาทเดิมก็ไม่เต็มปากนะ Jason Mamoa ว่ายังไง Jason Mamoa ถูกถามเพราะว่าเมื่อไหร่อดันแคนไอดาโฮจะกลับมาสักทีแกบอกว่าสำหรับไอดาโฮเขามีอนาคตที่ดีครับ ผมว่าคุณบางคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ผมพูดไม่ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวเดือดร้อน พล็อตของตัวละครตัวนี้มันยอดเยี่ยมมากๆกับสิ่งที่เราไม่ได้เห็นในหนังภาคแรกสุดท้ายเรื่องของเขาจะกลายเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่แล้วในดูนเมสไซอาผมจะต้องกลับมาให้ได้ DuncanIdaho กลับมาในดูนได้ยังไง อันนี้ spoil นะอย่างนี้ก่อนบอกให้ชัดเจนก่อน อันนี้ spoil นิยาย Dune Messiah ไม่หน่อยนะพอสมควรเพราะว่ามันเป็นพล็อตหลัก ถ้า อยากรู้ก็ฟังต่อถ้าไม่อยากรู้ก็ปิดเสียงไว้ แค่ปิดเสียงก็พอแล้วครับก็ไม่รู้เรื่องละ แล้วก็พอรูป DuncanIdaho หายไปคุณก็กลับมาฟังได้ อันนี้ spoil นะครับแต่มัน spoil นิยาย Dune Messiah นะ เล่าให้ฟังเป็นคร่าวๆเผื่อว่าใครอยากจะรู้ว่าแล้วมันจะกลับมายังไงมันจะกลับมาแบบ Fast and Furious เหรอมันจะกลับมาแบบฮานอย่างเงี้ยเหรอไม่ตายจริงหลบลงท่อไปอย่างนั้นเหรอไม่ได้ไม่ใช่นี่มันดูนเฮ้ยนี่มันดูนไม่ใช่ Fast and Furious กลับมาแบบปยอแบบนั้นไม่ได้มันต้องกลับมาแบบเป็นเหตุเป็นผล DuncanIdaho กลับมามีบทบาทใน Dune Messiah ได้ยังไงแฟรงค์เฮอร์เบิร์ตเขียนเอาไว้แบบนี้ครับจุดจบของ DuncanIdaho ในนิยายไม่ต่างจากในภาพยนตร์ครับไปปกป้องเลดี้เจสสิก้ากับพอลอาทริดิส แล้วก็ สละชีพในการรบกับทหารซาดูคาตายไหม ตายครับตายเลยไม่ได้แบบกึ่งเป็นกึ่งตายหรือว่าหนีลงท่ออะไรได้ ตายห่าเลยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ ก่อนที่เรื่องราวทั้งหมดจะเริ่มต้นใน Dune Messiah เนี่ยแฟรงค์เฮอร์เบิร์ตเล่าว่า เซลล์ของ DuncanIdaho เนี่ย ถูก กลุ่มที่เรียกว่า Bene Tleilaxu ครับ Bene Tleilaxu ก็คล้ายๆพวกเบเนเจเซริสนั่นแหละครับแต่ว่าพวกเบเนทีลักเททีลาลักซูเนี่ย มันเป็นพวก ประดิษฐ์ มันประดิษฐ์อาวุธชีวภาพครับ ทำรถถังที่เป็นคน แล้วก็สร้างโคลน ใครเคยดู Star Wars จินตนาการคล้ายๆไอ้พวกที่โคลนไอ้โบบาเฟตขึ้นมานั่นแหละครับไอ้หัวยาวๆอ่ะ เออที่โอบิวันคโนบีไปแล้วมันโคลนไอ้จาวาเฟตขึ้นมาเต็มไปหมดเนี่ย ไอ้ทีลาลักซูเนี่ยหรือว่า Bene Tleilaxu เนี่ยคล้ายๆแบบนั้นครับ แล้วมันได้เซลล์ DuncanIdaho ไป มันก็เลยไปโคลน DuncanIdaho ขึ้นมาใหม่แต่ มันฟื้นโคลนของ DuncanIdaho กลับมาจริงครับหน้าตาเป็น DuncanIdaho ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝีมือในเชิงดาบยังอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ความทรงจำและความจงรักภักดีที่มีต่อบ้านอาทูดิสไม่เหลือแล้วครับ มนุษย์โคลนของ DuncanIdaho ที่ถูก Tleilaxu โคลนขึ้นมาเนี่ย ถูกตั้งชื่อว่าเฮด แล้ว Tleilaxu ก็ ติดต่อกลับไปที่ Emperor Muad'Dib ครับก็คือไอพออาทริดิสนั่นแหละเป็นเป็น Emperor ไปเรียบร้อยละ บอกว่า พระองค์ พวกเรา Bene Tleilaxu มีของกำนัลให้ ไอพออาทริดิสก็อะไรจะเอาอะไรมาให้ เรามีของที่พระองค์จะต้องอยากได้มากๆจะส่งไปให้เขามีชื่อว่าเฮด ส่งไอเฮดไปตายห่าหน้าเหมือนไอ้ DuncanIdaho เลยพออาทริดิสก็รับมาอยู่ในบ้านอาทริดิสครับโดยไม่รู้เลย ว่าเจตนาของ Bene Tleilaxu ที่โคลนไอ้ดันแอน DuncanIdaho ขึ้นมาเป็นตัวใหม่ที่ชื่อว่าเฮดเนี่ย เขาเป็นการโคลนขึ้นมาเพื่อเหตุผลทางการเมืองครับ แล้วมีการโปรแกรมไอเฮดเนี่ยเอาไว้บางอย่างว่า ให้ไปอยู่ข้างๆนะ ไปอยู่ข้างๆไอพออาทริดิสเลย แล้วเดี๋ยวเนี่ยมันจะมี trigger บางอย่างนะพอเกิดเหตุบางอย่างขึ้นให้ปฏิบัติการเลย แล้วพออาทริดิสจะ ชิปหายเลย นะฮะพออาทริดิสจะชิปหายเลย ตัวละครเฮดนะครับที่หน้าตาเหมือนกับ DuncanIdaho เนี่ยพูดง่ายๆก็คือเป็น เป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นโคลนของ DuncanIdaho เนี่ย ค่อนข้างจะมีบทบาทสำคัญใน Dune Messiah ครับ แล้วก็จะมีบทบาทไปอีกยาวเลยถ้าเป็นนิยายเนี่ยใน Dune Children of Dune อะไรพวกเนี้ยก็ยังมีบทอยู่เลยนะครับแต่มันถูกส่งไปทำอะไรแล้วลงท้ายมันเกิดอะไรขึ้นกับตัวละครตัวนี้เนี่ย ผมไม่เอาต่อแล้วกันผมเอาแค่ว่ามันกลับมาได้ยังไงก็แล้วกันนะครับและนี่คือทั้งหมดของเรื่องราวของตัวละคร เฮด การเกิดใหม่ของตัวละคร DuncanIdaho ครับ